ด้านบนนี้ไม่เปียกครับผม สายปื้มบอกกดไลค์แล้วครับ กดไลค์แล้วครับ ขอประแจออกก่อนนะครับ พี่สถานีสวัสดีคุณดาวใจด้วยนะครับ ทักทายกันยามเย็นนะครับผม เนี่ยฝนลงมาตรงนี้เลยครับผม ตรงนี้มันไม่มีหลังคา <laughs> เนี่ยตรงรูเนี่ยครับผมเนี่ยฝนมันลงมาครับผม อีกหน่อยคงทำหลังคาตรงนี้เนาะ เดี๋ยวตรงนี้จะแฉะ ฝนตกแรงแล้วครับเนี่ยตกแรงแล้ว เนี่ยตกแรงแล้วครับดูเลยครับผม ตกแรงตกหนักแล้วนะครับ ครับคุณดาวใจผมไม่ได้ยินนะคะอยู่ห้องอาหารอ่านได้อย่างเดียวค่ะโอเคครับตามสบายเลยครับอ่านได้อย่างเดียวครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ทักทายกันนะครับเพื่อนๆครับเนี่ยตกหนักเลยนะครับผม ตกหนักเลย <laughs> ผมยังกลับบ้านไม่ได้ครับผมไลฟ์ไปก่อนไลฟ์ไปก่อน <laughs> ให้เบากัน พ่อค้าแม่ค้าก็ขายของนะครับวันนี้ ช่วงฝนตกนี้ก็ยังขายไม่ได้เนาะไม่มีคนเดินนะครับผมเปียกเปียก เปียกครับผม ตกแรงเลยนะครับ ด้านล่างมีเงาะลองกององุ่น องุ่นเขียวองุ่นดำนะครับผม แอปเปิ้ลสาลี่ว่ากันไปนะครับ หลากหลายชนิดครับโอ้ยลมแรงลมแรง ลมแรงลมแรงโอ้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  เอาเร็วเก็บถาดเก็บถาดเดี๋ยวถาดจะปลิวเดี๋ยวถาดจะปลิวนะจ้านะครับผม อยากกินลองกองซื้อให้ซื้อให้ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกหนักตกหนัก อยากกินโอ้ยลมแรงลมแรงลมแรง ลมแรงลมแรง เดี๋ยวดูหลังคาปลิวครับ <laughs> ล่มล่ม กลัวล่มปลิวเลยครับ นี่ตรงตลาดบางกะปินะครับผมด้านนี้เป็นห้างพันทิพย์นะครับ ตลาดบางกะปินะครับ ด้านนี้เป็นร้านยาเนาะร้านยาจงเสถียรนะครับ ร้านยาเก่าแก่ของที่นี่นะครับ พาพี่สันนีหัวใจกอดๆมาเลยนะครับห่วงใยห่วงใยนะครับฝนตกหนักครับผม สะเทือนสะเทือนเลยนะครับ ทักทายกันคุณกิ่งก็สวัสดีคุณดาวใจด้วยนะคะคุณกิ่งฝนตกไหมครับที่เสรีไทยฝนตกไหมครับ ต้นทางเสรีไทยตกครับผม <laughs> เก็บห้องเก็บผ้าด้วยนะครับฝนตกหนัก กลางร่มกลางร่มผมไม่มีร่มแล้วครับผม นี่เห็นไหมไม่มีหลังคานะครับก็เลยจะเปียกแล้วนะครับพื้นเปียกแล้วครับผม บ่าวคำหลาก็สวัสดีคนลึกลับด้วยนะครับ อ๋อไม่ใช่ขอโทษสวัสดีคุณกิ่งนะครับสวัสดีคุณกิ่งนะครับ บ่าวคำหลานะครับผม รถก็แว้นกันเลยนะครับผม <laughs> หัวเราะเรือลมแรงครับ ลพบุรีตกไหมครับลพบุรีลพบุรีนะครับ ฝนตก ทั่วถึงทางนี้ก็ตกอ๋อตกเหมือนกันใช่ไหมครับคุณดาวใจนะครับผม โอ้ยน้ำไหลเลยครับผมไม่มีหลังคาครับ หลังคาตรงนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ โอ้ยแฉะหมดเลยนะครับ ยืนตรงนี้ <laughs> ว้าวว้าว ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคน